Yo ชีวิตมันหนักเหมือนโลกจะล่มแต่จะเหนื่อยหนักก็หยุดแล้วพักสักคน ไม่มีใครเดินทางได้ตลอด หยุดเพื่อชาร์จพลังแล้วค่อยไปต่อ ชีวิตมันวิ่งเหมือนมาราธอนเหนื่อยใจเหนื่อยกายไม่ใช่เรื่องซ่อน ทุกคนมีวันที่ต้องล้ม แต่ไม่ผิดที่จะหยุดเพื่อเติมพลังล้น งานมันเร่งมันมันไล่ แต่ชีวิตของเราก็มีค่ามากกว่าไฟใหญ่ไกลมากกว่าแต่จนมองไม่เห็น ว่าความสุขของเราคืออะไรที่จำเป็น เหนื่อยนักก็พักก่อนหยุดหายใจ ชีวิตมันยาว อย่าฝืนไปจนใจพัง เติมพลังให้ตัวเองแล้วเดินต่อ เพราะชีวิตยังมีพรุ่งนี้ที่รอ ไม่ต้องเร่งรีบเป็นคนในหนัง ทุกเส้นทางมันใช้เวลาเดินทั้งนั้น ฟังเสียงหัวใจของตัวเอง อย่าปล่อยความกดดันมาทำให้มอดเพลงหยุดแค่วันหนึ่งเพื่อมองรอบตัวถามตัวเองว่าอะไรที่เราตามหา เหนื่อยก็ยอมรับ อย่าฝืนจนพัง เพราะไม่มีใครทำได้ทุกอย่างในครั้งเดียว เหนื่อยนักก็พักก่อนหยุดหายใจ ชีวิตมันยาว อย่าฝืนไปจนใจพัง เติมพลังให้ตัวเองแล้วเดินต่อ เพราะชีวิตยังมีพรุ่งนี้ที่รอ ไม่ต้องเร่งรีบเหมือนคนในหนัง ทุกเส้นทางมันใช้เวลาเดินทั้งนั้น ฟังเสียงหัวใจของตัวเอง อย่าปล่อยความกดดันมาทำให้มอดเพลง หยุดแค่วันหนึ่งเพื่อมองรอบตัวถามตัวเองว่าอะไรที่เราตามหา เหนื่อยก็ยอมรับ อย่าฝืนจนพัง เพราะไม่มีใครทำได้ทุกอย่างในครั้งเดียว เหนื่อยนักก็พักก่อนหยุดหายใจ ชีวิตมันยาว อย่าฝืนไปจนใจพัง เติมพลังให้ตัวเองแล้วเดินต่อ เพราะชีวิตยังมีพรุ่งนี้ที่รอ การพักไม่ได้แปลว่าแพ้ มันคือทางที่ช่วยให้เราไปต่อแน่ ชีวิตคือการเดินทางที่ยาวไกล ไม่ผิดที่เราจะนั่งพักในบางเวลา เหนื่อยนักก็พักก่อนแล้วลุกขึ้นไหลเติมไฟในใจแล้วไปต่อยังเส้นชัย ชีวิตนี้มันต้องมีจังหวะหยุดเพื่อรักตัวเองแล้วกลับไปลุยอีกนะ
สวัสดีครับ อยู่กับโตมี่รีวิวนะ วันนี้เรามีที่จับโทรศัพท์ติดหมวกกันน็อกมาเสนอนะ อยากให้หลายๆคนได้ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับสาย biker สายคอนเทนต์ต่างๆ ที่ขับรถเที่ยวนะ ตัวนี้ผมกดมาได้ราคาหลักสิบนะ ยึดติดแน่นมาก แล้วเวลาเราถ่ายเนี่ย คือกล้องจากมือถือเราแทบไม่ส่ายเลย ยังไงดูจากคลิปตัวอย่างได้เลยนะครับ ใครสนใจผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้ว ยังไงเข้าไปตามกันได้ ราคาย่อมเยาหลักสิบ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง Dj TOMY ด้วยครับ ยังไงเดี๋ยวเรามีคลิปไปเที่ยวที่ไหน เราจะเอามาลงให้ชมกันต่อไป แล้วก็ฝากฟังเพลงกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ไม่ว่าใครจะมองยังยืนหวั่นไหว ชีวิตนี้สั้นเกินจะมัวมองใคร รักตัวเองวันนี้ รักทุกก้าวไป เราไม่ใช่เทพเจ้าที่มี